รายการค้าวันที่ 14 มกราคม บริษัทไทยเทรดดิ้ง จำกัด แจ้งว่าสินค้าที่เคยได้รับไปตามใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง SI 0001/00002 คือ ฮาร์ดดิสก์ใช้งานไม่ได้ 1 เครื่อง ลูกค้าต้องการคืนสินค้า บริษัทจึงจัดทำใบลดหนี้ขายเชื่อให้และรับคืนสินค้ากลับเข้าสต็อกค่ะ ตอนนี้เราจะอยู่ในหน้าเมนูหลักนะคะ เราจะเลือกระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ คลิกที่ Workflow ค่ะ ไปที่ใบลดหนี้สินค้าค่ะ เลือก 1.5 ใบลดหนี้ขายเชื่อค่ะ โอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงนะคะ เราจะไม่ใส่ค่ะ วันที่เอกสารคือ 140158 ค่ะ โอเคค่ะ ลูกค้ารหัสนะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ เราจะเลือก C 1 บจก.ไทยเทรดดิ้งค่ะ กดเลือกค่ะ โอเคค่ะ กด Yes ค่ะ ค้นเอกสารอ้างอิงนะคะ เราจะเปลี่ยน N เป็น Y ค่ะ ตรงเลขที่อ้างอิงนะคะ เราจะใส่จุดเพื่อค้นหาค่ะ เราจะเห็นว่ามีรายการเดียวขึ้นมานะคะ เรากดเลือกเลยค่ะ โอเคค่ะ ต้องการลดจำนวนหรือไม่ กด Yes ค่ะ ต่อไปนี้นะคะ เราจะทำการลบคอมพิวเตอร์ค่ะ กด F3 เพื่อลบสินค้านะคะ ต่อมานะคะ ฮาร์ดดิสก์ค่ะ ในโจทย์บอกเป็น 1 เครื่องค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดสุทธิคือ 5,350 บาท กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ระบบจะทำการลงบัญชีให้อัตโนมัตินะคะ เดบิต สินค้ารับคืนและส่วนลด 5,000 บาท เดบิต ภาษีขาย 350 บาท เครดิต ลูกหนี้การค้า 5,350 บาท กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ กด No ค่ะ รายการค้าวันที่ 14 มกราคมเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ